กลุ่มหนึงกับคนคนหนึ่งนะครับว่าพี่พเนี่ยชอบด้านไหนนะครับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าวันวันเขาทำอะไรแต่ที่ได้แน่เขาจะต้องสละเวลาในการไปฟังคนคนหนึ่งสอนธรรมะนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปฟังด้วยตัวอาจจะฟังทางช่องทางออนไลน์ฟังไม่ได้ฟังเพื่ออยากรู้ธรรมะโดยส่วนตัวผมคิดอย่างนั้น แต่ฟังเพื่อจะหาว่าเขาพูดอะไรผิดบ้างนะครับคนกล so no. e ุ่มนี้เป็นกลุ่มที่พูดสุภาพนะไม่พูดกูไม่พูดมึงนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองนะครับโดยส่วนตัวผมยังไม่เห็นประโยชน์จากเนื้อหาคําพูดนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าการไม่พูดกูไม่พูดมึงแต่ประโยชน์ของเนื้อหาคําพูดไม่มีกับคนคนหนึ่งที่พูดกูและพูดมึงแต่เนื้อหาในประโยชน์ของคําพูดมันมีนะครับ พี่ๆว่าคําพูดแบบไหนที่พี่ๆอยากจะเข้าไปฟังเข้าไปสนใจเข้าไปอยากเรียนรู้ระหว่างคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดกูมึงแต่เนื้อหาสาระในการพูดไม่ค่อยมีอีกคนหนึ่งพูดกูมึงนะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระในการพูดมันมีนะครับแล้วก็เวลาเขานั่งจับผิดในคําพูดคนที่แสดงธรรมแล้วเนี่ย เขาจะต้องหาเวลาอีกส่วนหนึ่งไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพอหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เพียงพอตามที่เขาคิดเขาก็จะไปนั่งอัดคลิปแล้วก็บอกว่าเอามาชี้แนะเอามาแนะนำนะครับแต่สำหรับผมการอัดคลิปหาข้อมูลขนาดนั้นนะเพื่อเอามาพูดยาวเป็นสิบยี่สินาทีเนี่ยในคลิปผมเรียกแบบนี้ว่าการประจาน ไม่ใช่การแสดงการชี้แนะแบบมีเมตานะครับแต่คนที่สอนผิดไปบ้างผมไม่ได้บอกว่าไม่ผิดนะผิดก็คือผิดนะครับแต่เขาก็ยังเดินหน้าทําหน้าที่ต่อไปแล้วก็ปรับปรุงตัวให้เขาให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงพี่คิดว่า2คนนี้ที่คนนึงตั้งหน้าจับผิดนะครับแล้วก็เอาเขามาประจานเป็นคลิปยาวเป็น 10- 20นาที ไม่รู้กี่คลิปแล้วนะครับอีกคนนึงเนี่ยไม่ได้สนใจเดินหน้าแสดงธรรมต่อไปนะครับพี่คิดว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้กับคนคนนี้กลุ่มไหนมีประโยชน์กับสังคมมากกว่ากันนะครับเท่าที่ผมฟังคนเนี้ยแสดงธรรมเนี่ยผมว่าหมื่นคำให้พูดผิดสักสามเปอร์เซนต์นะสามเปอร์เซ็นตพอสามเปอร์เซ็นต์ในหมื่นคำคือสามร้อยคำ ผมก็ยังถือว่าน้อยนะแต่ผมว่าแกแสดงทมที่แกพูดมาเนี่ยเป็นแสงคำ้วม้งผิดสักกี่คำเชียวนะครับดังนั้นเนี่ยมันเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะครับอ่ะก่อนที่จะบอกว่าเหมือนที่พุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยผมต้องมาเกริ่นตรงนี้ก่อนมันมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะทาไมชอบมาตําหนิผมและก็คนอื่นๆว่าเอ้ยทาไมชอบอ้างจังว่าพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้น เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสาวกผมมีหน้าที่ฟังแล้วมาบอกต่อนะครับผมไม่มีมีหน้าที่ในการบัญญัติแล้วก็ปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเองแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องให้เกียรติการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงลำบากตรัสรู้ทรงลำบากในการถ่ายทอดบอกสอนจนเรามีพระสัตรรมได้เรียนรู้กันทุกวันนี้นะครับนั่นคือทําไมเราต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกสอนเพราะว่ามันไม่ใช่ของผมมันแรกและผมเคารพและต้องให้เกียรติและให้เครดิตท่านว่านั่นคือคําพูดของท่านนะครับ อ่ะกลับมานะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตั้งแต่ที่ท่านแสดงธรรมมาตั้งแต่คําแรกจนกระทั่งคําสุดท้ายเนี่ยท่านตั้งจิตไว้ในสมาธินิมิตมีจิตเป็นเอกนะครับตั้งแต่คําแรกจนถึงคําสุดท้ายดังนั้นคําพูดที่พูดออกมาเนะี่ยไม่มีผิดเลยนั่นคือคุณสมบัติของท่านดังนั้นเนี่ยเวลาคนอื่นพูดโอกาสผิดมันก็มีถูกไหมฮะแต่จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่การผิด เล็กน้อยระดับนี้ซึ่งไม่ได้ผิดในตัวเนื้อหาธรรมะชั้นสูงอย่างเช่นไม่ได้ผิดว่าเออทุกคืออะไรไม่ได้บอกผิดไม่ได้บอกว่าสมุทัยคืออะไรไม่ได้สอนอิทัปปัจเจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทผิดไม่ได้สอนนิโรธผิดไม่ได้สอนอริยมรรคมีองแปดผิดไม่ได้สอนเรื่องตัณหาฉันทะราคานะนาทิตตัณหาวิญญาณจิตมนผิดถูกไหมดังนั้นเนี่ยตรงนั้นน่ะมันเป็นแค่ธรรมะชั้นเปลือก ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับมรรคผลนิพพานเลยมันไม่ได้พูดถึงแนวทางการบรรลุมรรคผลนิพพานเลยนะครับแต่ก็ยังไปพยายามจับปิดและยังพยายามไปหาข้อมูลยังพยายามมานั่งทําคลิปยาวเป็น10บ0นาทีไม่รู้ตั้งกี่คลิปเพื่อประจานคนอื่นและบอกตัวเองมีเมตตาชี้แนะชี้นำผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนังนนั้นพี่ชอบแบบไหนคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบ ตำหนีติดจริงคนอื่นกับคนกลุ่มกับคนอีกคนหนึ่งที่แสดงธรรมโดยไม่สนใจนะหน้าอิฐหน้าพรมพยายามปร,ปรับปรุงตัวทําให้ดีต่อไปแม้ว่าผิดเขาก็รับผิดเขาไม่ได้ไม่รับผิดนะครับดังนั้นพี่เลือกคนกลุ่มไหนพี่ก็เลือกเอาเองตามศรัทธานะครับแต่นี่ผมแปลกใจนะครับผมว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เก่งมากเลยนะครับทางด้านกฎหมายทางด้านพระธรรมทางด้านพระวินยัยทางด้านพระไตรปิฎกโ้รู้เยอะแยะมากมายทําไม บริษัทห้างร้านต่างๆหน่วยงานราชการโรงเรียนมหาวิทยาลัยรวมไปถึงรัฐสภาไม่เชิญเขาไปบรรยายั้างนะนะครับเขาเก่งนะโอ้รู้ทุกอย่างในโลกใบนี้เลยนะครับโอ้เขารู้หมดเลยใครผิดอนันนู้นอันนี้แต่ไม่รู้เขารู้ไหมว่าตัวเขาเป็นยังไงเหมือนที่คําพูดที่บอกอะบางคนเนี่ยรู้ทุกอย่างเลยนะโดยยกเป็นเรื่องของตัวเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมต้องขอออกตัวก่อนนะฮะผมไม่ใช่เ c ของอาจารย์เบียร์นะครับไม่ใช่ติ่งหรือด้อมอะไรของอาจารย์เบียร์ทั้งนั้นนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะครับแต่ผมไม่มีนิกายไม่มีแบ่งสายว่าเออเป็นผมสายวัดปา่าพระอาจารย์นูน้นหลวงปู่นั้นไม่มีนะฮะผมไม่มีสายวัดปา่าวัดบ้านไม่มีปริยัติปฏิบัติอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะพระ,พ,ระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนให้เรามีการแบ่งแยกแบ่งสาย คำสอนของท่านมีชุดเดียวแบบเดียวนะครับท่านไม่เคยแบ่งแยกวิธีการหลุดพ้นทุกสมุทัยนิโรธมรรคของทุกคนเหมือนกันเพราะทุกคนเนี่ยประกอบด้วยมหาภูตธาตุสีดินน้ำไฟลมเป็นร่างกายที่มีการเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุและปัจจัยเหมือนกันทุกคนดังนั้นพระธรรมไม่มีการแบ่งแยกนะครับท่านเลยไม่เคยสอนให้เราแบ่งสายแบ่งนิกายเพราะว่าคุณจะเกิดชาติไหนคุณก็แก่เจ็บตายเหมือนกันทั้งหมดนะครับ าจะบอกผมเป็น FC หรือเป็นติ่งเป็นด้อมใครต้องบอกว่าผมเป็นติ่งเป็น f c เป็นด้อมของพระพุทธเจ้านะครับสิ่งที่ผมยึดมั่นถือมั่นคือคําสอนของพระพุทธเจ้าแบบที่ไม่มีบัญญัติเพิ่มและไม่มีตัดทอนนะครับและผมจะเคร่งครัดพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เคร่งครัดมันจะเป็นสิ่งที่จเจริญถ้าไม่เคร่งครัดจะมีแต่ความเสื่อมตลอดกาลนานนะครับเหมือนที่มหามีเคยพูดไว้ตอนคลิปวานาันอังคารคำ่คำๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอย่าบัญญัติเพิ่มอย่าตัดทอน และผมถามฝากคําถามไปถึงมาหาหมีคํานึงนะครับผมถามจริงๆว่าในพระไตรปิฎกของประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยมีบัญญัติเพิ่มบ้างไหมนะครับถามแบบแฟร์นะครับแล้วแต่พระพุทธเจ้าบอกห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามตัดทอนนะครับเพราะว่าทุกคนแม้จะเป็นพระอรหันต์ผมไม่ไม่ได้บูลลี่พระอรหันต์นะครับแต่ต้องยอมรับก่อนว่าพระอรหันต์เนี่ย ถ้าเป็นสาวกก็ยังคงเป็นมัคฐานุกคาหรือผู้เดินตามมาภายหลังเป็นเพียงผู้ฟังปฏิบัติตามการที่ฟังมาเวลาบรรลุเสร็จการถ่ายทอดก็ต้องถ่ายทอดบอกสอนตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกสอนเหมือนที่พระเจ้าบอกว่าให้พระอาหารหันต์ไปเทศนาแสดงธรรมให้กับคนอื่นต้บอกว่าเ,ออเธอทั้งหลายจาลิกไปนะแล้วไปแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่า,ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐาพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงนะครับ ความหมายของกลุ่มคำกลุ่มนี้ผมพูดไปหลายคลิปละก็คือคําว่าสุขตาวินิโยหรือระเบียบถ้อยคําของพระสุคตหรือระเบียบคําพูดของพระพุทธเจ้านั่นเองพูดง่ายๆว่าต่อให้คุณบรรลุแล้วคุณก็ต้องกลับมาสอนคําของพระเจ้าไม่ได้ว่าคุณบรรลุแล้วคุณจะสามารถแต่งเติมคําสอนหรือสอนอย่างอื่นจากการปรุงแต่งจากการที่คุณบรรลุแล้วได้นะถูกไหมฮะนั่นคือหลักการเพราะว่าห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามตัดทอนต่อให้เป็นอหรหันต์ประเภทปัญญาวิมุต ก็ยังเป็นแค่มกคารุคาไปเสมอกับพระพุทธเจ้าที่วิมุตติที่นิพพานแต่ในทางโลกก็ยังเป็นผู้เดินตามมาภายหลังนะครับถูกไหมครับมหามีผมไม่ได้พูดอะไรที่บัญหััดเพิ่มและตัดทอนถูกไหมฮะผมพูดเพียวเพียวเลยแล้วก็เป็นพระสัธรรมปฏิรูปหรือเปล่านะครับถ้าถ้าผมพูดอะไรผิดก็ทําคลิปนะครับแล้วก็เขาเรียกเอาอะไรอะเอาไปลงแอปแดง ที่เป็นที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สารทยายความผิดผมก็ได้นะครับเพราะว่านั่นน่าจะเป็นความถนัดส่วนบุคคลนะครับอ่ะมามาพูดถึงด้านคนที่ฟังธรรมนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เคยบัญญัติในธรรมวินัยนะว่าเออประเทศใดๆที่นับถือศาสนาพุทธนะคุณต้องไม่ออกกฎหมายนะใครสอนพระธรรมผิดแม้คําเดียวต้องไปจับการเขามาติดคุกเลยนะ นะครับถูกไหมท่านไม่เคยบัญญตัติท่านมีเมตตาแต่ท่านไม่ได้สอนให้คนฟังโม่ท่านเลยวางกฎมหาประเทศศีเอาไว้ให้เรานั่นคือว่าเวลาเราฟังคําใครบอกว่าเออพระพุทธเจ้าบอกแบบนั้นบอกแบบนี้รวมถึงผมด้วยเช่นกันนะครับท่านบอกว่าทํายังไงอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านพึงกําหนดเนื้อความในบทในพยัญชนะนั้นให้ดีพูดง่ายว่าจําคํานี้ก็พูดให้ดีนะครับแล้วก็นําไปสอบสวนลงในพระสูตรเทียบเคียงดูในพระวินัย ถ้าเข้าลงกันเข้ากันไไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงเขาจํามาผิดให้เธอพึงทิ้งคํานั้นไปเสียถ้าพูดผิดก็แค่ทิ้งไปไม่ได้ให้ไปก่อโทษก่อความอะไรถูกไหมฮะแต่ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้กับพระธรรมพระวินัยแสดงว่าเขาจํามาถูกให้เธอพึงรับคํานั้นไว้เนี่ยคือหลักมหาประเทศสี่ท่านไม่ได้สอนให้เราโง่ท่านสอนให้เราจำก่อนแล้วเอาไปตรวจสอบแล้วค่อยทวนดูนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งใช่ก็รับไว้และนําไปปฏิบตัติเพราะนั่นคือคําพูดของพระพุทธเจ้านะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ของกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับก็พระพุทธเจ้าสอนถึงบุคคลเอาไว้สี่สี่จำพวกนะครับกลุ่มคนกลุ่มนึงชอบติเตียนคนอื่นแต่ไม่ชอบสรรเสริญกลุ่มคนกลุ่มนึงชอบสรรเสริญแต่ไม่ชอบติเตียนกลุ่มคนอีกกลุ่มนึงไม่ชอบทั้งสรรเสริญและติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนและควรสรรเสริญ กลุ่มคนสุดท้ายกลุ่มคนที่4ี่นะครับเป็นกลุ่มคนที่สรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนโดยตามความเป็นจริงโดยการลอันควรนะครับพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญบุคคลกลุ่มที่สีเอาไว้นะครับว่าเป็นบุคคลที่งามกว่าปลาณีตกว่านะครับก็คือบุคคลที่ทั้งสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตําหนิบุคคลที่ควรติเตียน ตามความเป็นจริงโดยการอันควนดังนั้นถ้าเนให้เราติเตียนคนอื่นได้แต่ดูอย่างกลุ่มเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยนะครับติเตียนอย่างเดียวเลยนะครับกับคนที่แสดงธรรมทั้งที่เขาสอนถูกเยอะกว่าเก้าสิบเปอร์เซนเขาไม่เคยสรรเสริญดังนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่งามไม่ใช่กลุ่มคนที่ประณีตที่สุดเพราะว่ามีแต่ตําหนิไม่มีการชื่นชมนะครับทั้งที่จริงๆบุคคลบุคคลเนี่ยที่แสดงธรรมอยู่เนี่ย เขาสมโดยมวลรวมเนี่ยไม่ใช่คําพูดใดคําพูดหนึ่งโดยมวลรวมในการสอนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณคิดว่าเขาควรจะถูกสรรเสริญหรือควรตีเตียนล่ะนะครับอีกเรื่องหนึง่งเรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปตีเตียนใครเนี่ยนะครับมันผมไม่ได้มาตีเตียนใครนะผมมาแค่สอบถามมุมคิดเห็นนะครับพระพุทธเจ้าท่านวางกฎเอาไว้อยู่ในพระวินัยนะครับว่าเอ้ยก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่นเนี่ยเราต้องสํารวจตัวเองก่อนด้วยทำภาพระการ ผู้เจ้าท่านบอกเลยคุณสมบัติของผู้โจทย์ยังมีอยู่5อย่างนะครับมหามีสามารถไปตรวจสอบดูได้นะครับ 1. ความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ 2. ความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ 3. จิตของเราต้องประกอบไปด้วยเมตตาไม่มีความอาฆาตมาร้ายในสัพพมจารีทั้งหลาย 4. เป็นผู้ผูหูสูตรทรงสุดต,ตะสั่งสมสุดต,ตะ 5. ทรงจำปาณิโมกทั้งสงได้ดีโดยพิสดารก็คือโดยละเอียดยิบ สาธยายได้ไพเราะคล่องแคล่ววินิจฉัยถูกต้องโดยสุตตาโดยอนุพยัญชนะนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้มีไหมนะครับความประพฤติทางกายบริสุทธิ์นะครับศีลห้าครบหรือยังก่อนอันที่2ความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์นะครับพูดโกหกไหมยุยงให้คนอื่นแตกกันหรือเปล่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นคําพูดหยาบคายไหมพูดเพ้อเจ้อไหมอิงอัดอิงทำอิงวินัยหเปล่าหรือว่าอิงคาพูดคนอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่อัด และวินนยของพระพุทธเจ้าอย่างนีแบบนั้นไม่เอาถ้าเราจะตําหนิคนด้วยพระในเรื่องของทมวิเนยเราก็ต้องเอาทมวินนยของพระพุทธเจ้ามาตําหนิห้ามเอาคาของคนอื่นเพราะทมวินนยเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาและพอพระพุทธเจ้าล่วงลับเนี่ยศาส,สดาแทนก็คือทมวินนยที่ท่านบัญญัติแล้วสแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายท่านตรัสไว้กับพระอานทน์ถูกไหมครับมหาหมีอะต่อมาหลังเราเรารู้คุณสมบัติของผู้ที่จะโจทย์แล้วก่อนที่เราจะตําหนิคนอื่นตอนที่เราจะโจทย์เนี่ย เราต้องดู5อย่างนี้ด้วย1กล่าวตามการันควร2กล่าวตามความเป็นจริง3กล่าวด้วยถ้อยคําสุภาพ4กล่าวด้วยคําที่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่กล่าวด้วยคาไร้ประโยชน์ก็คือไม่พูดคําพูดเพลย์เจอโดยไม่อิงอัดไม่ยิงทาไม่ไม่ยิงวิงนัยหกล่าวโดวยมีจิตเมตตาแม้จิตเมตตาต้องมีตลอดเลยและการอัดคลิปไปแบบนั้นน่ะคิดว่าเป็นการชีแนะ้แนะแนะนําด้วยความหวังดีต่อพระศาสนาหรือต้องการประจานให้เขาล้มละลายตายจากเพราะความอาฆา,าตมาดร้ายแ่ะ นะครับผมไม่ได้บอกนะผมฝากไม้ให้คิดนะครับสิ่งใดที่ผมพูดไปและเป็นพระสัตธรรมปฏิรูปหรือผมเข้าใจผิดเนี่ยพี่ๆที่ได้รับชมรับฟังเนี่ยสามารถคอมเมนต์ามาได้แต่ขอกรุณาคอมเมนต์ด้วยคําสุภาพแล้วก็คอมเมนต์แบบอิงอัดอิงธรรมอิงวินยัยเพราะเราพูดเรื่องธรรมะนะครับแล้วต้องเป็นอัดเป็นธรรมเป็นวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นนะครับคลิปนี้ผมขอฝากเอาไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณครับ